อาจารย์ไม่ได้ติ๊กที่เป็น ยู เอส ใช่ไหมคะ
เอ่อ ยู เอส ติ๊กนะฮะไอตัวข้างบนไม่ได้ติ๊ก ต้องติ๊กด้วยไหมฮะ
อ๋อ ติ๊กค่ะติ๊ก
visible to everyone ติ๊กด้วยใช่ไหมฮะ ก็ครบทุกอันนะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเค โอเคครับ ผมจะไปกับอาจารย์เคด้วยกันนะ คุณเคนะ ไปด้วยกันนะ
คุณเคกด verify email address เลยค่ะ
Modify email address คือกดตรงไหนครับ
ที่ที่เป็นกรอบสีน้ำเงินน้ำเงินนะคะ
สีฟ้าหรือสี
ที่เป็นสี่เหลี่ยม
สีฟ้านี้นะครับ
ใช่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 ค่ะ
อืม
เข้ามาหน้านี้ ทางด้านขวาจะเป็น ORCID ไอ ดี ที่มีเลข สิบหก ตัวค่ะ เห็นไหมคะ
อาจารย์จีมามาไล่ตามคุณเคติดๆแล้ว มาที่ biography อะฮะ ให้ add employees ใช่ไหมฮะ ที่ add employee
อ่าใช่ค่ะ
โอเค employee
Add employment ค่ะ
global
นี้แหละฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนั้นคือ ORCID ไอ ดี ที่คุณเกสรพูดถึงค่ะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มข้อมูลได้ทางขวามือค่ะ
แล้วผมต้องทำอะไร
กรอบแรกที่เป็น employment จะเป็นประวัติการทำงานของเราอะค่ะ คุณเคสามารถกดที่เป็นเครื่องหมายบวกได้ค่ะ ถ้าคุณเคจะ add ที่ทำงานนะคะ กด
อ๋อ
ค่ะ กรอบแรกจะเป็นชื่อหน่วยงานที่เคยทำค่ะ ที่เป็น organization นะคะ
หมายถึงว่าเคยทำงานอยู่บริษัทนี้เป็นอาจารย์พิเศษอยู่มหาลัยนี้อะไรเงี้ยนะตั้งบริษัท
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวที่หนึ่งบริษัทตัวที่สองอะไรเงี้ยนะหรือยังไง
เอา เอาเลยมาเคมันเริ่มกันเลย
<laughs>
มาก็คืออันแรกใส่ Imagine Path ก็ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะฮะอ๋อก็ก็เริ่มเริ่มจากตัว Imagine ผ่านนี้แล้วกันนะฮะ
อ่ะ มาไทไทอ่า typing ไปเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวนะปึ๊บตรงอันนี้นะฮะอันนี้แปลว่าองค์กรที่เราทำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถึงว่าอืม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 
คุณเคไปถึงไหนแล้ว
กำลังกรอกองค์กรครับ
อ๋อเอ่อถาดถาดแรกใช่ไหม
ครับอันแรกอยู่เลยครับ
โอเค ไปพร้อมๆกันนะ เรา จะได้มีเพื่อน
ครับ
<laughs>
ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
คุณเคลองดูตัวอย่างที่มันเด้งออกมาก็ได้ค่ะว่ามีองค์กรที่เป็นของคุณเคไหม ถ้ามันมีก็สามารถคลิกได้เลย ข้อมูลข้างล่างเขาก็จะกรอกให้เราทีเดียวเลย แต่ว่าคุณเคจะกรอกเองก็ได้นะคะ
ไม่ไม่มี
ถ้าสะดวกแบบไหนก็ได้ ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรที่ตรงกับของเราเลย
อ๋อโอเคค่ะ
หรือมันผิดปกติอะไรไหมฮะไม่มีของคนอื่นตรงของเรา
ไม่ไม่มีค่ะ มันอาจจะไม่มีข้อมูลเฉยๆก็ได้ค่ะ
เราอาจจะยังไม่เคยกรอกข้อมูลอะไรกับเขา อย่างนี้ได้ไหมฮะต้องใช้เป็นตัวเล็กหรือว่าต้องใช้เป็นตัวใหญ่ฮะ
ท่านท่านท่าน มันไม่ .co.uk นะท่านมันมันเป็นบริษัทใช่ไหมมันต้องเป็นอ่า
เป็นชื่อเฉย
มันแอล ที ดี ไหมเมืองไทยใช้ แอล ที ดี
มันเป็น แอล ที ดี ฮะ
แอล ที ดี นะโอเคค่ะ
มันเป็นตัวใหญ่เอาตัวเล็กก็ได้เนาะ ครับ
เอออ่ะโอเคตามใจท่านเลยอ่าเชิญเชิญอ่าต่อค่ะ
<laughs> เอาที่มันถูกต้องฮะผมไม่รู้ว่าไหนมันถูก
ดร Dr.Kesorn ครับตัว organization เนี่ยจะให้ให้ตัวที่เป็น
อ่ะเชิญค่ะ
acting อยู่ทุกวันนี้หรือว่าเอาตัวที่ mutual ที่เราตั้งไว้ global green นะครับ
อ่าก็คืออ่าเป็นอะไรก็ได้พี่ก็คือสมมุติว่าอ่า ซี วี พี่นี่ผ่านการทำงานมา ยี่สิบ บริษัทอย่างเงี้ยพี่ก็มาใส่เลย ยี่สิบ อะไรเงี้ยหรือว่าจะเออเอาแค่ห้าอันอะไรเงี้ยได้ค่ะก็คืออันนี้เป็นแค่ตัวเหมือนเหมือนเหมือน
ใส่ทีละอันทีละอันใช่ไหม
ซี วี เรานะคะพี่
อ๋อแล้วมันก็กรอกเพิ่มทีหลังได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ
ๆเพิ่มได้ค่ะ
เราเริ่ม
แต่ว่า แต่ว่าวันนี้น้องต้องกรอกก่อนเพราะว่าพอไปวันหลังแล้วน้องก็จะลืม
เริ่มจากปัจจุบันถอยลงไปได้ไหมครับ
ครับ
<laughs>
เอาของ Imagine Part ก่อน
จาก
ครับ
คุณเคเมื่อกี้คุณเคบอกว่า
ปัจจุบัน
แอล ที ดี ใช่ไหมคะ
อ๋อเอ๊ะมันเป็น L
คือจินเห็นเป็นตัว H จินก็เลยไม่แน่ใจว่า
L T โอเคโอเคโอเค
คือมันตัวเล็กนะจินไม่แน่ใจว่าตาจินไม่ดีหรือเปล่า
เป็น ตาตาผมเองอะครับ
โอเคครับผมคิดว่า ควรให้มันดูดีดีกว่านะก็คือ ควรจะเป็น initial capital letter อักษรตัวแรกควรเป็นตัวใหญ่และที่เหลือตัวเล็กมันจะดูดีกว่านะครับเพราะว่านี่มันออกไปสู่สายตาชาวบ้านในโลกครับ
อ๋อเป็นตัวใหญ่ใช่ไหม อ่า อ่า นี่ครับ ครับ
C O ห้า C ตัวใหญ่ครับแล้วก็ L ตัวใหญ่ครับ
อ๋อ ครับขอบคุณครับ C อืม
อาจารย์ใช้ตัวย่อคำว่า
ผม
แอล แอล ซี ได้ไหมฮะ
หน้า L มี space อีกหนึ่ง space นะครับ
มีสเปซเคาะหนึ่งทีใช่ไหม
หน้าหน้า
จึ๊ก
L นะ แอล แอล ซี อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ หรือหรือว่าไม่ต้องมีจุดข้างหลัง
มีครับมีจุดครับ
อ๋อ
ของผมมีคำว่า Thailand ด้วยโอเคไหมฮะ ใส่ Thailand ด้วยได้ไหมครับอาจารย์ขอหารือในห้อง เพราะชื่อเต็มๆครับ
ครับอาจารย์ฮะควรจะเป็นชื่อที่จดทะเบียนจริงๆนะครับกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า นะถ้ามีไทยแลนด์ถ้าตอนจดทะเบียนมีคำว่าไทยแลนด์ก็ใส่คำว่าไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์มีวงเล็บกับมีวงเล็บด้วยนะครับถ้าถ้าจดทะเบียน
อืม
เอ๊ะเหมือน
อ๋อก็จะมีคำว่า state ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ city
อาจารย์ฮะต้องเป็นชื่อที่ที่ที่อาจารย์จดทะเบียนจริงๆนะฮะ
ครับ
โอเคท่านอ่าท่านเคผ่านแล้วสวยแล้วท่านเอามาเอาช่องต่อไปเลย
ครับ ครับ
อ่า department มีไหมไม่ไม่ไม่มีนะ
Department นี่คือ
ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เอาเมืองเมืองทีเนี้ย
อ๋อ
อ่า city นะคะท่าน city ซ้ายมือ
ครับ ก็มี มีสองที่ใส่ที่เดียวเนาะใส่ตัวสำนักงานใหญ่
อืมค่ะ
ก็จะเป็น Bangkok นะครับเพื่อความรวดเร็วท่านไหนช่วยบอกผมมาเลยครับ
เอาอ่า
B
พี่ๆน้องๆคะช่วยช่วยสะกดหน่อยว่า
A
Bangkok เนี่ยสะกดยังไงครับภาษาอังกฤษ
A N ค่ะ
B A
N
N ครับ
G ค่ะ G
G
K O K ค่ะ
K O K ครับ แล้วก็อันต่อไปกรอกอะไรครับ
อันต่อไป ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้เป็นชื่อตำแหน่งนะฮะ
ตำแหน่ง อันอันนี้เหรอครับ R O L E เนี่ยเหรอครับหรือว่าข้างล่าง
ครับตำแหน่งถ้าบอกตำแหน่งมาได้ก็เป็นบทบาทนะครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเอ๊ะเดี๋ยวนะ เป็นเจ้าของกิจการผู้จัดการอะไรนี้ทำยังไงฮะต้องกรอกว่าอะไร
Managing Director ก็ได้ครับท่าน หรือว่าเป็น อ่า Director เป็นกรรมการนะฮะถ้าเป็นกรรมการบริหารก็ Managing Director ครับ
โอ้
โอเคค่ะอ่ะ ทุกท่านคะ ถ้าเกิดอ่าตรงนี้ตัดให้ทุกท่านเข้ามาใหม่นะคะ เพราะว่าพวกเราคงจะอยู่กันอีกนานนะคะ พวกเราเนี่ยเป็นเวิร์กช็อปที่ค่อนข้างจะ happy นะคะอ่ะโอเคค่ะ ทุกท่านเข้าเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลิงก์เดิม password เดิมนะคะ โอเค เจอกัน in in one second ค่ะ
ดีครับ
อ่าทุกท่านห้ามหายไปนะ พี่จำชื่อไว้ทั้งหมดละยี่สิบสามท่านเนี่ยมาเจอกันนะคะ พี่ อ่า login เข้ามาใหม่นะคะ
ครับ